เฮ้ยกูเจอไอ้แชมเปญเว้ย
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องพัฒพงศ์มเจริญนะครับ
แชมเปญร่างทอง
วันนี้ก็มาในเกม Ranger เหมือนเดิมนะครับ
แชมเปญพูดพูด
เออ แล้ววันนี้ เราก็มากับสมาชิก ชื่อช่องชื่อว่า
สกิลที
สกิลเกมเมอร์
สกิลทีวี
เอ้ยสกิลทีวีนะครับเขากำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ใกล้ผมครับ
แรงเจอ
เล่นเกมเดียวกันเลย Ranger โอ้
แน่กำลังปั่นฮะ ผมต้องทำให้เลเวลเก้าสิบเก้าให้ได้
มึงไม่มีวันหรอกแม่นะ
เร็วอีแชมเปญค่ะมันตายเออชนะฮะ
วันนี้เราก็จะมา ตี พี วี พี กันครับ ไปครับ วันนี้เราก็มาจะมาตี พี วี พี
เออเอาคนเก่งๆที่เลเวลเลย Ultra
ไม่
Ultra Master level ยี่สิบหกไป
ไม่
ทำไมนะครับคุณโชกุน
ไม่
คุณพานุ
ไม่ก็คือไม่ครับ
คุณพานุพงศ์ครับ
ทำไมครับ
มีคำถาม
ว่า
ทำไมคุณโชกุนกากจัง
เออ เรื่องผมครับ
เออไปคุยกับท่านผู้ชมเลยครับ
โอ้โหสัตว์โหดไปเฮีย
ตอนนี้
มึงโหดไปไหม
โอ้คุณโชกุนสู้ได้อยู่แล้วฮะแต่มันไม่สู้ครับ
โหดไปเฮีย
ไหนเอาเจสสิก้าที่เพิ่งได้มาไปใช้หน่อยดิ เออบอกว่าเก่งไม่ใช่เหรอ
ไปจัดหนักกันสัตว์ตอนนี้
เก่งต้องเก่งต้องสู้ได้ดิ อ้าวเฮ้ย คนละคนแล้วนั่นน่ะ
ได้มึงท้าใช่ไหม
เออกูท้า
<coughs> เอาได้มึงท้าใช่ไหม
ได้ต้องสู้กับอันต้าเลเวลยี่สิบห้า
ก็นี่ไงอันตาเลเวลยี่สิบสี่
เออแหละเรียกไปแต่เจสสิก้าตัวเดียวไง
โอ้โหสัตว์มันน้อยไปไหมเพื่อน
เออก็เรียกเจสสิก้าไปรัวๆเลย
โอ้โหตอนคิดพัดยังไม่ตายเลยสัตว์เลยโหดเกิน
สมหน้า
พัดครับตอนนี้พัดไปสองทีแมวก็ไม่ตายพัดไปทีที่สามแมวก็ไม่ตายอยู่ดีแม่งเออชิบหายเลย
เอากูไปช่วยจัดทีมให้
พัดครับพัด
เออมึงเอากูไปช่วยดิเดี๋ยวจะจัด
ในเสาอะชิบหายเลยสัตว์เลย
คุณโยกุลครับเดี๋ยวคุณโยกุลเอาผมไปช่วยนะเดี๋ยวผมจะจัดทีมให้คุณโยกุลนะ โอเคจัดเรียบร้อย
ยิงมาเพื่อ
จะบอกว่าแบทแมนผมอึดมาก ไม่ หลบการโจมตีไว้
โถ ผมแพ้แน่ไม่ต้องห่วง
นะฮะคุณโชกุลก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าฝีมือคุณโชกุลระดับคุณโชกุลไม่ถึง
เออกูมันกากใช่
ใช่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 ฮะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ริ้วลุกลุกหัวให้กูก่อน
โอเคผมรู้แล้วว่าตอนนี้
ลุกหัวให้หน่อย
พี โอพี นะไม่มีตัวไม่มีตัวกลางให้ผมตี ผมไปที่อื่นก็ได้
เออไปหาตัวเออไปหาตัว
เฮ้ยหลีกูตกแน่ๆ
เออมึงเอากู มึงเอากูไปช่วยดิ
ช่วยอะไรครับช่วยหาอะไรนะจัดทีมมาดิ
เอาจัดแล้ว
จัดที่อะไรทีมแพ้ทีม ทีมจะเล่นอะไรอารีนานะ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาอารีนาเอา พี วี พี ดิ
พี โอ พี เอาเพื่อนมาช่วยไม่ได้
เออใช่ใช่ใช่
ไอสัตว์นี่โง่อารีนาก็ได้วะ
เอออารีนา เอาหาเอาด่านเอากูไปช่วยด่านสี่
ด่านแรกโคนันมึงดูด่านแรก
ด่านสี่ เออเออเอาคนนั้นเอาคนนั้นน่ะด่านนั้นแหละด่านนั้นแหละเอากูไปช่วย เอากูไปช่วย
เอาแมนจัดทีมให้กูไหมหรือกูตัด
จัดแล้วเสือขาวแชมเปญ
มันน้อยไปเปล่าเพื่อน
เสือขาวแชมเปญแล้วก็แบทแมนหลบการโจมหลบการโจมตี
เจมส์ บัตแมน
หลบ skill เร็วๆสักทีเถอะ มึงเอาแบทแมนขึ้นมาทำไม
ไอ้แมนแมนหลบทุกอย่าง
บาดัมขึ้นแทน
หมอดำ
ถ้ามึงเอาบาดัมมึงเอาแมวไปเอ้ยมึงเอาไอ้แบทแมนไปเถอะ
ฮ้าว
เอาเอ้ยใจเย็น
เกือบแล้วสัตว์เฮ้ย
ทุกคนนั่งเล่นเกมอยู่บนโต๊ะนี้ตลอด
เอ้ย ไอ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงบ้านเหลี่ยม เอ้
ชื่อช่องมึงชื่อสกิลสกิลทีวีใช่ปะ
ย
ฮะ
อืมสกิลทีวี
แล้วไอหาสกิลทีวีอยู่ไหนอ๋อแมนครับแมนครับ
แม่ครับอ่ะ
เอ่อ
ไอ้
เอ่อ คนที่เอ่ออยู่ในช่องสกิลทีวีคนที่แจ๊ส ชื่อช่องว่าสกิลทีวีเป็น
ปล่อยครับไป
ผมชื่อแมนนะ
ไอสัตว์นี่หูยตัวแต่ละตัวโอ้โห แมนตายไหม
เดี๋ยวก็รู้น่ะ
มันไม่ตาย
เออเดี๋ยวก็รู้น่ะ
ไอสกิลทีวีหัวควย
อ้าว
มึงชนะแน่แน่กูจื้อหมับเลยมา เอ้ยโหดโหด มันไม่ใช่เพราะตัวมันเลยครับตัวผมทั้งนั้น
เลอมึงลองไม่เอาจอมมันคิดไปเถอะ
เออ เอาได้เอาไปละ
เออเออ
ด่านสองกูเอามึงไปใช้อีกเออไม่ได้เดี๋ยวลืมไป <laughs> ทำไม ทำไมถึงทำผมได้
โอ้ยสัตว์เมื่อกี้ช่างเป็นกูยิงเข้าไปมองเกือบตายแล้วเจอเสือขาวพัดซ้ำตายหาย
อะไรจอมคิดพัด
เลอ
เออ
ไม่คิดยังพัดไม่โดนเลยควาย
พัดโดน
ไอ้ไฟ
ฮะเธอดูคิดพัดโดน
ไอสัตว์
ไอ้ไฟ
โอ้โห
มันมีแต่ไอ้ไฟ
ทำลายเข้าทำลายข้าวของครับมันไปพัดโดนคนอื่นเขา
ไม่ใช่นะแมนคนละโดน
เฮ้ยจบที่นี่ของกู
แมนครับผมถามได้หน่อยครับ อย่าง อย่างกูมีตังค์อยู่หนึ่งร้อยครับ
มึงเอาอีกแล้วเหรอ
แล้วมึงมึงขอยืมตังค์กูไป ห้าสิบตังค์กูจะเหลือเท่าไหร่ครับ
อ้าว
ก็เหลือห้าสิบ
ตังคุณ ไม่ตังคุณก็ต้องเหลือร้อยหนึ่งอะ
ทำไมล่ะครับ
อ่ะเพราะมึงไม่ให้ยืม
เออแล้วเกิดกูให้ยืมอ่ะ
อ่ะมันก็จะเหลือห้าสิบครับ
เออ บุกเคียอะไรวะนะ เอาปากแตก ไป
ควายหนึ่งตัว
กูไม่มีเฮียอะไรทำไปดูตัวเล่น นี่คือเจสสิก้าตัวกากาของผม
มึงแคสอะไรของมึงเนี่ยฮะ
อ้าวได้มึงจะให้กูแคสเฮียอะไรนะ
กิเลสกิเลส
กิลเลต
ใช้เพชรเลย
<laughs> เทสกูหมดเลยเนาะ
เออใช้เพชรเลย
มา ไอสัตว์ตีสเตตหลักก็ได้
เออ stage ลักด่านสุดท้ายด่านสีแดงด่านสุดท้ายโถยังไม่ถึงนี่หว่า กะ
ฮ่า
ใช่ชูใช่
ใช่ไหมกูบอกแล้วไอ้แบทแมนกูอึด
เกิดหาอะไรตายอ่ะ
อ้าว อ้าวมันโจมตีโดนไงมันออก skill มาเลยโดน ถ้ามันโจมตีธรรมดาไม่โดน
แล้ว แล้ว โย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 
อัตราหลบหลีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เหรอใช่เหรอ
เออมึงลองเอาตัวที่ skill ไม่ไม่แรงมาเลย แต่มึงใส่เกียร์มาให้มันโจมตีสองแสนสามแสน เดี๋ยวกูจะมึงจะโจมตีไม่โดน
ตีไม่โดน มันเจ็บสี่ห้า พัด
ตีโดนให้โดนโดนตีไม่โดนให้โดนตี
โอ้โหฐานเหลือแค่นี้เสร็จกูแน่แน่เย้ ชนะแล้ว
ทำไร
ฮู้ด่านนี้ชนะจนได้
ทำไร
ฮู้
เพื่อ
อะไร ชนะชนะด่านแรนเจอร์ดีใจ กว่าจะชนะได้พ่อ โอเคจะงดเสียง เย้ โอเคครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบก็ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆนะครับ
เออชอบกูมึงโดนพ่อด่า